สวัสดี FC ทุกท่านนะคะอู้สาวสวยมาแล้ว
ถือขากล้องด้วย
วันนี้มีสาวสวยมากินข้าว
ถือว่า เอาไปเบื้องหลัง
ถือมาคิดว่าถ่าย
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
ไม่ได้จะถ่ายคลิปแล้ว
เอาไปตั้งเบื้องหลัง
<laughs> เอาไปต่างเบิง
แล้วตกใจว่าถือขากล้องมาด้ว้ย
โอ มีอะไรมาเนาะช่างโคกนี่
เอาไปซื้อข้าวเหรอ
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เราผัดผักบุ้งจ้า
ทีมงานแอดมินกับทีมช่าง
เอา
หนูจะได้
ดูได้ใส่ป๊อก
ใครทำอะไรลาบเลิฟน่ะ
เออ
ฮะอาวิวทำลาบบ่
ไม่ค่ะนี่ยำแหนม
อ๋อยำแหนมโอ้นึกว่าแต่ลาบ เอ้าแล้วอันนี้ทำอะไรครับผม
ไม่ได้จะไปเบิ้ง
แอนแอนทำครับ
อ๋อ SN ทำผัดผักบุ้งบ่ โอ้โหผัดผักบุ้งไฟแรง
ไปเอามาเมื่อเช้า
ทีมนี้กินก่อน ทีมสองก็จะอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวจ้างโคกก็จะกินข้าวไม่แซ่บแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยเอา
ถ่าย
โอ้ยนานๆถ่ายนิดหน่อยนะขออนุญาตนิดหน่อย
ถ่ายนิดหน่อยถ่ายนิดหน่อย เขาจะได้รู้ว่าเรากินข้าวด้วยกัน FC เขาจะได้รู้
ก็มีเป็นหมู่กันเนาะ
มาอะไรนี่ปิ้งตับ
เดี๋ยวให้เขากินก่อนก็ได้เรากินทีหลัง
เอา
ถ้ากินข้าวเหนียว
บ่จ้างโคกเดี๋ยวจ้ะ
ข้าวกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้า
บ่ข้าวเหนียวอยู่บ่
ข้าวเจ้าก็ได้
แต่ว่านะข้าวเจ้าก็ได้ยัน ข้าวเจ้า
สุริยะ
เออเขาไก่ เช้านี้ขี่ผ่าน
เปิด
ยอดงามที่สีโท
อืม
ขอบคุณค่ะ
ไปเก็บมาเมื่อเช้าเนี่ย
ไปเก็บสิเลย
เรื่องไงเนาะ
ลายบ่
หลาย
ตอนแรกพาคณะ ตอนเช้ากับผัด
กับข้าวน่ากินมากเลย
ต้นเดียวกับผักได้กินบ้านแล้ว
เอออยู่นี่เดี๋ยวป้ามันอยู่นี่
ให้พี่เดินทาง
กินแล้วแม่กินแล้วได้
เหรอแม่พีบอก
กินแล้ว
โอ้
สารภาพ
สองคนเขากินแต่เราพูดกัน โคกวาวชั่วโมงนึง
เอาก็แม่กินแล้ว
บรรยากาศอีกนะวันนี้ ไป
ยำแหนมใส่น้ำปลาร้าด้วยนะแซ่บหลาย
เหรอ อ่ะคนละมุมคนละมุม
ปลาร้านัว
อ่ะปลาดาเร็วๆปลาดา โอ้ยวันนี้เหมือนกันเลยลูก
เออเอาเข่าก้อนแหม่ เขาให้เอิ้นรวม
ฟักทองตาชา
กระเป๋า
เออได้ค่ะ
กินแล้ว
คุณยายแนน
เม็ดมะเขือให้
หิ้วมาฝาก อาจจะทำน้ำพริกบ่เนี่ย
นี่มะเขือให้ป้า
อ๋อเขาเรียกอะไรซุปมะเขือบ่
ซุปมะเขือ
อ๋อ
ให้ป้า มะเขือได้เด้อ
จากับหมู
มาเด้อเสด็จพี่
ไปแม่เสด็จน้องเอิญแล้วนะ
มันไม่มีที่นั่งแล้วแดดมันเต็มเดี๋ยวจะมานั่งตรงนี้
เดี๋ยวเสด็จพี่
เอามันยังมาตายป่ะ
แดดมันมาแล้ว
นั่งตรงแดด
นี่ไงป้าในบ้านก็ให้บอกว่านั่งกินมุมนี้
มีหลายมุม
เด้อผักนะเด้อพี่
นี่
นะ ผักเป็นถาดเลย
ไป เราก็กินมุมนี้นะตรงนั้นมุมเขาแดด ป้าที่บ้านบอกให้กินมุมนี้เราพวกเรา
แสงสว่างก็มู ขาวอีกได้เลยขาวก็มู คนอื่นในมูแล้วคือมีชื่อรีบบัง
ขยับขยับเข้ามา
เยอะไปเรื่อย
มาพี่ป้อม กินข้าวก่อน
มาเด้อมาเด้อ
ๆมาเติมพลังก่อนครับ
ไปนั่งกับ
อย่าอายเด้ออย่าอายเด้อ ลูกหลานเอ้ย
ย่า
ฟักทองอร่อยมากเลย
นึกภาพเหตุการณ์วันเสาร์
อะไรว่าของพ่อมันเป็นยังไง
มีแอดมินแอนมาอีกคนหนึ่ง
ลงสารวันดี
ก็จะเป็นวันที่แอดมิน5 คน
อืม
กินอะไรยัง พี่เสือไม่กินหรอก
ลูกนางสุดสอง
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะเรื่องตอนนี้ เดี๋ยวดอกไม้จริงหรือดอกไม้ปลอมเลยนะ
ก่อนที่จะไป
ซุปมะเขือ
เรา
จะนั่งตรงไหนที่ชี้จุดนั่งให้ก่อนมันแดดร้อน
อ้าวเมื่อวานซื้อบอลเลย
เขามาส่งหลังกุจีนมันมีท่าน
เราต้องบังแล้วเนี่ย เราต้องซื้อผ้าใบบัง
ป้อมนะบอกว่าป้อมมา
ไอ้ผ้าใบสีน้ำตาลเราอยู่ไหน
ต่อเลย
สองผืนเนี่ย
จอดรถ ที่จะปีนเหรอ
ใช่เนี่ยก็อันนี้พี่เป็นคนปีนอยู่แล้ว
เหรอ
มันต้องใช้สองผืนเนี่ย
อยู่ที่จอดรถ
จอดรถตรงไหนนะ
จอดรถตู้ไง
ที่จอดรถตู้ผ้าใบสีน้ำตาลใช่ไหม
อืม
มันต้องบังแดดเก่า
ข้าวตู้
แกงปลากระป๋องใส่หมูหน่อย
ไปดูได้ป้าออกมา
เมนูบ้านเฮา
มาแล้ว
ก็เลยแกงปลากระป๋องใส่มะโอ
น่ากินนะลาบเหมือนตามร้านอาหารเลยนะลาบ
ตุ้มโฮมกันที่ครัวกลางครับเลยครับครับเลยครับ
คนหล่อเลยเนาะ
กินแล้วครับ
มันแดดนั่งเลยนั่งเลย
เอานั่งใกล้ลูกหลานกันเด้อ เอาโทรศัพท์เดี๋ยวพ่อ
บ้า จะเล่นดอกไม้
มาค่ะมาตุ้มโฮ
ได้ใช้หันหน้ามาคนกันเจ็บกันนะ
อืมคึกคัก
ไม่ได้เด็ดดอกไม้ป่าเด้อ
คึกคักคึกคืน
ไม่ได้เด็ดดอกไม้ป่า
ลูกมาปลอม
ด่าหรอ ลูกมาคือปกติมาได้วันหนึ่ง
โอ้ยมือนี่นะ
ตะกี้คือบ่เคยเป็น
อัน
จะบ้าลูกจะบอก
ไม่มีเสื้อสีชมพูป้าก็เลยเอาดอกไม้สีชมพูมันจะได้เด่น
เออ สีชมพูอีกแล้ว
ใส่สีแดงวันนี้น่ะ
โอ้จะไปเปลี่ยนสีแดงก่อนเด้อ
วันนี้วัน ตรุษจีนนะใครใส่เสื้อสีแดงออกนอกบ้านก็จะได้
เหรอ
แตะเยะ
แตะแตะอะแตะปังอ่างเปาไม่ใช่แตะเอียะ
เอาจริงๆ
เอาซิม
หมายถึงว่าใส่ไปรับจ้าง
คึกคักคึกคืนนะ FC วันนี้
คนจีนเขาชอบ
คึกคักคึกคืนนะบรรยากาศ
น้ำมะเขือป่ะ
แซ่บแล้วบอกซุปมะเขือ
อันมองนั่งเท่ากันใช้ผู้ใดเก่งแล้ว หาปิดแน่มองนี่เดียว
เสือนี่อะไรจะปีนเพราะคราวที่แล้วเสือก็ปีน
เสือพูดหลายรอบแล้วเสือไม่ทำสักทีวันนี้ต้องทำ
ถ้าเรามันมี
นี่อยู่ที่จอดรถ
มันมีตั้งหลายผืนนะผ้าเราน่ะ
ไปนั่งกับพี่
เอาฟังไว้เลย
เออมานั่งเป็นเพื่อนกันน้อยเหงามากเลย
หลายตรงนั้น
เขากินได้สวีทหวาน
เมื่อวานจะไหนมันแดดซองน่ะ
หวานหลบแดด
แม่นมันหนีไม่ดาวบ่
ของข่อยดีพอดีของข่อยดี
เจ้า มันบอกนะเขาจะไปใส่ดอกไม้สองขาจะไปนั่ง
คู่หูเราเขาไม่รู้จักเราแล้วทุกวันนี้
หลี
มีลูก
ตั้งแต่ลูกเขามา
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปเอาผ้าใบ
เขามีลูก
มาขึงเลยไม่งั้นมันไม่แล้ว
อืม
ที่ตัวกลางแล้ววันนี้
ถามว่าจะไปไอ้ไม่ขอไปบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคู่หูเราตั้งแต่ลูกเขามาเขาลืมเราแล้ว
เอาถ่ายไม่ไปขอ
ไม่ได้ลืมแต่ไป
อืม
ไม่ได้
ทำบุญหน้าที่วันนี้น่ะหอพระ
แม้ขนาดกินข้าวเขายังไม่กินกับเราเลยดู
เป็นไปแล้วบอก
เอ้า จะมากินน้ำลูกน้ำหลานนี่เนาะ
ต้อม ป้าแตนถามว่าแอดมินค่อยไปไหน
จำหนูไม่ได้แบบ
ต้องถามต่อว่าใครเพราะตอนนี้มี5 คนนะ
เอาประตูเนี่ยเอาประตูไว้เนาะ
ไข่มี
อะไรเนี่ย
มาตั้งแต่เช้า
มีห้าคน
แจ่วเจไง
แจวเจ
อืม
เปิดทางเนี่ย
อ๋อ
ใส่ข้าวคั่วไงมันก็เลยแห้งๆ
มันพยายามจะได้ ไอ้เผาเลย
อยากแบบแห้งๆไงแบบ
แค่เขาเยอะเนี่ย
มันต้องมีน้ำเยิ้ม
นี่แต่
จกมะเขือมาจากไหนไม่รู้นี่นะ
ค่อยก็กิน
มากินแล้ว
ๆหรอนั่นไงเยอะแยะเลย
ถ่ายคลิปเล็กน้อยก่อน
อืม
ถ่ายคลิป กินแล้วถ่ายคลิปพร้อมกินพร้อม มีความสุข
มันร้อน
ไม่ง่ายที่ไปเอา
โกงจะกล้ากินไหมโกง
ได้เลยมาก
ดูหน้าโค้กก่อนเด้อดูหน้าโค้กก่อน
เออ
แกดูหน้าโค้กก่อน
นั่นแหละเจอแล้วโคกเอ้ย
นั่งกินแบบ
เดี๋ยว
เลยแล้วมันจะวงยูทูบ
อืม อืม
นี่แหละดังไปทั่วโลก
อ่าต้องชินนะโค้กนะต้องชินแล้ว
ไปอ่ะ
อืม แซ่บ